อีกรอบ ในดันมีกล่องนะสังเกตดีๆโอเค ขอบใจที่บอก พลาดแนะนำมีน้ำอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นั่นแหละเอาอันนี้ไปเลย ในดันมีกล่องนะสังเกตดีๆพลาดแล้วพลาดเลยก็น่าจะเหมือนกับดันของไอ้จงลี่ใช่ไหมที่มีกล่องแล้วถ้าไม่เข้าไปเอาก็น่าจะพลาดเลยเพราะฉะนั้น
お兄ちゃん、毒願望は人殺しの機械だっていう人がいるんだ。
โอ้โห
まさか、テウセルもそんな怖い言葉を信じてないよね。
うん、そうだよね。毒願望は悪いやつを倒して世界を守る僕の大好きなおもちゃだもん。
หน้ากล่องมีครับมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนนะ
うん、テウセルを守ってくれるからね。
へへ、そうだね。毒願望と遊んでくるね。
テウセル、走らない。
เอ้า
し、
เออ
しまった。テウセル、大丈夫かな。
あっちに道がある。急ごう。
โอ้ no นี่เราต้องรีบไหมไม่ต้องรีบหรอกมั้ง อ๋อนี่ เขาบอกว่าพลาดแล้วพลาดเลยเหรอหาก่อนตรงแถวนี้มีปะวะ แถวนี้ไม่น่ามี สมัยออฟแอป กด follow แล้ว เดี๋ยวนะ ตรง follow มันทับกับไอ้แชทปะ นี่ไงทับเลื่อนขึ้นไปหน่อย โอเคไม่ทับละ อะไรอ่ะยิงเสาน้ำน้ำน้ำจะท่วมตรงนั้นมีกล่องนะ อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว เออ ปีนไม่ได้ โอ้โอ้สอง สามอัน อะไรเล่าฮะ มีกล่องไหม กดลูกกิ้งกลางสแกนหากล่องอ๋อ เออเพิ่งรู้ว่าเนี่ย แล้วทำไมมันขึ้นรูปอย่างนี้วะ ไม่มีปะไม่เห็นเลย ตรงนี้ไม่น่ามี เช็ดเป็ดกี่ตัววะน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ไหวปะวะเนี่ย นี่ก่อนเลยครับ แม่งอันตรายแน่ๆ โหแล้วโล่มีอันเดียวด้วยให้ใช้แม่งไปเลยแล้วกันเอา ไป
え、扉が開いた。お兄ちゃんが開けたの？
อ้าวยังไม่สู้เหรอ
そうだよ。
ชิบหายกดไปแล้ว
兄ちゃんがこの先を確認するから、テウセルは待って。はあ、甘やかしすぎたのかな。
โอ้ยกดไปแล้วตายตาย อ๋อนี่ไง เออ
一石守衛が吊るされてる。移送先はどこだ？
อะไรวะ
テウセルのところだったらまずい。なんとか止めよう。
ธนูอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันขึ้นไฟฟ้า ติดอะไรวะเนี่ย
それ。と。
ไม่ถึง
バーバラ、行くよ。
โนที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แหละ สกายวาร์ด อืม
兵器神速。
อืม
いや、兵器神速。
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มีอีกเหรอเนี่ย มีมาทำไมฮะ
いや、た、ふん、いや、た。
เฮ้ย ระเบิด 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 ระเบิดแล้ววะเนี่ย ไอ้นี่มันคืออะไร เครื่องช็อต หืม มีอะไรในนั้นวะน่ะ อ้าว นี่ โอ้โห เออ ขึ้นไม่ได้ ได้ละ เออ
テウセル、前にあるブロックは見たかな？力になってほしいんだ。
え、僕お兄ちゃんの力になれるの？
当たり前だよ。みっつ数えて一緒に触れるぞ。さん、に、いち。
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอากล่องอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว อ๋อ
何これ、眩しい。
当たると羊になる魔女ビームだ。気をつけるんだぞ。
おお、危ない。
ต้องรอมันมาบังก่อน แล้วไปไงวะ ตกไปนี่ไม่น่ารอด เฮ้ย ไปไงวะ งง ไปไงเนี่ย ไปยังไง โดดได้ โดดไปเหรอ เอาวะ
兵器神速。
อ๋อ โอเค แม่งนึกว่าไม่ถึง อื้อเสียวชะมัด อ่าเดี๋ยวรอใหม่ เมื่อกี้ดูก่อน บัง ไม่ กินสักหน่อยไหม เห็นเลือดแล้วแบบ วันนี้เยอะไป อะไรวะ โอ้ ทางนั้นอีกเหรอ
いや。ほっ。
แต่ยากเหลือเกินอืม อันนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย
はあ、
อ้าว
やっと合流できた。テウセル、怪我は？
ตกใจ
怪我してないよ。楽しかった。
楽しかったのはお前だけだよ。
โอ้กุมขมับ
この先は
อ๋อ
大きい部屋だ。毒願坊たちの部屋かな。
<laughs> ดูทำหน้า
そうだね。広い部屋だし、かくれんぼでもしようか。
え、今？でも。
兄ちゃんはね、サプライズを用意したんだ。
え、サプライズ？
後で探してごらん。でもその前に目を閉じてろくじゅうびょう数えないとダメだぞ。
わかった。ろくじゅうびょう長いね。
เอา ใจเย็นนะจ๊ะ สองสองแปด หนึ่งเก้าสี่ สองสองแปดดีกว่า โอ้โห แล้วแม่ง ไม่ได้ทำอย่างอื่นไปเลยด้วย ประตูแห่งการคืนชีพ เปิดแล้วใช่ไหม มาแล้ว
ろくじゅう、ごじゅうきゅう、
เฮ้ย
ごじゅうはち。
โอ้โห
時間がない。急いで処理しよう。
อืม
よんじゅうはち、よんじゅうなな、よんじゅうろく、
เฮ้ย
よんじゅうご。お兄ちゃん、なんか聞こえるよ。
それもサプライズだ。楽しみにしてて。
เอาไป
答えるの。しびれさせちゃうわよ。
อัดแม่งทุกสกิล โอ้ย
じゅうろく、
ชิบหาย
じゅうに、じゅう。
テウセル、
เฮ้ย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 
ちゃんと数えないとダメだぞ。
โอ้โหโอ้โห
へへ、バレた。
โอ้โหตาย
じゅうご、
ตายไหมเนี่ย
じゅうよん、じゅうさん。
อ้าว
あ
ไอ้ มันจะไปผ่านได้ยังไง โดนอัดมุมขนาดนั้น
さん、に、いち、
ไอ้เวรเยอะเกิน
もういいかい。
あとじゅうびょう欲しいな、テウセル。まだ隠れきっていないんだ。
โอ้โห มึงเยอะเกิน
うん、仕方ないな、お兄ちゃん。わかった、じゅうびょうだけだよ。じゅう、
เฮ้ย
きゅ
อ้าว มันใช้ร่างนี้อีกแล้ว
う、なな、ろく、五、
ไม่ผ่านเหรอ
三、二、
อ๋อ ออกแบบให้แพ้นี่เอง
一、目を開けるね。
โอ้แล้วเมื่อกี้อัดมุมอย่างเยอะ
へへ。
นี่จีนกูเป็นขนมเลยขนมจีนเลยเมื่อกี้
はあ。あ、ここ、夢で見たのと同じ。毒願望の世界だ。
อืม
うわあ、本当に遺跡守衛をおもちゃのように扱ってる。でも無理やり魔王武装を使ってあいつの体は。
แม่งตบกูเป็นขนมเลยเวนเมื่อกี้
すごーい。
และอัดมุมด้วยนะอื้อหือ
毒願望がもう少し小さかったら持って帰りたかったのにな。あれ、お兄ちゃんは？お兄ちゃんどこに行ったの？
かくれんぼしてただろ。
そっか、嬉しすぎて忘れてた。じゃあお姉さん、一緒に探そう。
ตามหาชาย นี่ไง
君たちでよかったよ。怪我したまま魔王武装を使うのは思ったより骨が折れる。さすがにこんな格好悪い姿はテウセルに見せられない。 <laughs>
อืม
君はそんなことしないさ。君のことは理解してる。君は弱ってる人間に手を出したりしない。
โอ้ยรู้มาก
それにしても、まさかここまでやるとはな。
俺はただ、いかなる試練からも逃げないだけさ。これがこのタルタリアが強くなる理由だからね。 <laughs> それに子供の夢は壊れやすい。放っておいたら知らないうちに壊れてしまう。だから
ออฟแม่งปั่นเคสได้ผ่าน
守らないといけないだろう。約束したら守る。悪いことをしたら謝る。与えた夢はちゃんと最後まで守る。あいつは俺の大事な弟だからね。
เชด
どうした？何か君の思い出を蘇らせたかな。
เดี๋ยว กระตุ้นตอบอะไรของนายเข้าเดี๋ยวนี่ตัวผู้หญิงฮัลโหลใช้คำว่านายได้ยังไง
そんなに弱ってるのにカッコつけるな。
ชายเนี่ยจะตายตัวแรกของเกมนี้
早く医者に行った方がいいぞ。
เออสภาพมันแย่มากเลยเนี่ย เพราะมันใช้สองครั้งแล้วนะ
いい案だね。
ถ้าใช้อีกรอบนี้น่าจะตายอ่ะ
でもその前にこれをテウセルに渡してほしい。
ถามตอนตะวับกดยาปะ เอ้าไม่รู้ เออ
これは、毒願望の人形？
ああ、鍛冶屋に作ってもらった。帰国後に渡す予定だったけど、今は旅の記念品としてちょうどいい。
ああ、なんか、こいつの家族って幸せだな。
それと、俺が何も言わずに消えることへのフォローも頼むよ。
เออฮะ
手伝ってくれるよね。 <laughs> 指切り玄満、嘘ついたら氷漬けにされる。指切った。 <laughs> 懐かしいな。テウセルに教えてもらったんだね。うん、頼んだよ。
ตุ๊กตา เจ้าตาเดียว อ้าวไปแล้วเหรอ หายไปแล้ว โอ้ดนตรีนี้ดนตรีค่อนข้างที่จะออกแนวเศร้าๆ ที่ไปซ่อนที่ไหน จะเดินไปไหนแล้ว
どこにもいない。お兄ちゃんどこなの？
เขา เอ่อ อ่า เออ เขากลับไปแล้วแล้วกัน
そんな、なんで戻ったの？
だ、だから、慌てて仕事に戻ったんだ。わざとテウセルを置いてったんじゃないぞ。
うん。そっか。
เออ
それはいいことだね。もっとお兄ちゃんと一緒に遊びたかったな。あ、
อืม
これ、こういう独眼棒もあるの？僕の名前が書いてある。僕だけの独眼棒だ。
気に入ったみたいだな。
うん、さすがお兄ちゃん、大好き。
リーユエ港に来て、お兄ちゃんに会えて、おもちゃ研究所の見学にプレゼントまで。これで満足してスネージナヤに戻れるな。
へへ、これ以上わがまま言ったら嫌われそうだもん。行こう。
โอ้โห จีนกู หายไปอย่างเยอะอะดูดิ เลือดนี่แบบ ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมาฮะ ลุกขึ้นมา แล้วกล่องเกิ่งอะไรไม่มีให้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ ถ้าเกิดว่ามีคนพลาดไปกดโดนออกไปเลยจะทำยังไงวะ เสียกล่องฟรี หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ในนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เออ ไม่มี ข้างบนน่ะ ไม่มี ใครจะไปซ่อนข้างบน ปีนไม่ได้ ก็อดไง เออ แบบเดินไปใกล้ๆลืม อ้าว กดไปโดนเรียบร้อย กลับไปที่ธนาคาร เดี๋ยวจบเรื่องแล้วใครจะมาจอยก็จอยได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เล่น เพราะหลังจากอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าไม่มีเรื่องแล้วมั้ง น่าจะยาวเลยแหละ หรือว่ามี แต่กด J มาแล้วมัน มันไม่มีแล้วนะ ไอ ไอ quest ระดับตำนานเนี่ยมันเกลี้ยงแล้ว เหลือ เหลืออันที่ทำอยู่ก็น่าจะหมดแล้ว
ぜひとも冒険者協会に入。
ดูในมือถือกันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไง เอ้ย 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 ไปปีนทำไม เอ้า ไปคุยกับนาเดียทำไม แพทหน้าใช่ไหม ก็อีกไม่กี่วันนี่ก็มาแล้วนี่
旅人様、テウセル様、お待ちしておりました。
あいつの部下か？
ええ、講師様の命でテウセル様の帰国の件を担当します。こちらへ。
誰？知らない人についてっちゃダメだってお兄ちゃんが言ってた。
オイラたちは平気なんだ。
<laughs>
だってお姉さんのことは知ってるもん。
え？
お兄ちゃんの手紙に書いてあったんだ。トーニャお姉ちゃんが読んでくれたもん。
อ๋อ โทเนียเป็นพี่อีกคนนึง
だからすぐに分かったよ。名前は覚えてないけど。
ただの偶然じゃなかったんだ。
อืม พี่ชายเธอแอบนินทาพี่บ้างหรือเปล่านะ <laughs> เอาบนดีกว่า
へへ。
テウセル様、スネージナヤ行きの船がそろそろ来ます。行きましょう。
えー、もう？じゃあ、お姉さん、バイバイ。
บายบาย
僕、待ってるからね。絶対、絶対、スネージナヤに遊びに来てね。
จะเกี่ยวก้อยสัญญาไหม
うん、
อ้าวนั่นไง
するする。
<laughs>
指切り玄満、嘘ついたら氷漬けにされる。指切った。
へへ、約束だからね。
気をつけてな。またな。
国銀行へようこそ。
อ๋อเล่นในคอมไปด้วยดูไปด้วยอ้าวอยู่นี่ไง
やあ。
แอบฟังอยู่นี่
ああ、いたんだな。なんで隠れて出てこなかったんだ？
เออหลบทำไมอ้าว
別れは大事なものだ。今の俺、このかっこ悪い姿がテウセルの記憶に残ったら大変だ。直接別れを告げられないのは確かに残念だけど。はあ、本来なら俺が家まで送るべきなんだけどな。部下がついてるとはいえ、やっぱ不安だよ。
弟を溺愛しすぎじゃないか？
<laughs>
<laughs> でもなぜかテウセルを君たちに任せた時は安心できたけどね。少し前まであんなにやり合ってたのに。あ、そうだ、謝礼を忘れるところだった。今回は君たちのおかげで助かった。
わあ、わかってるじゃないか。
それと約束も忘れないで。いつかまた俺と勝負してくれ。執行官の誇りをかけて。
ฉันไม่มีทางแพ้นายหรอกนะ
まずは体を治してこいよ。
อืม
いじめだとか言われたくないからな。
<laughs> 今度勝負した後、君たちをうちに招待しよう。
ฮาลมอน
トーニャとアントンを紹介するよ。俺の自慢の家族だ。
เนี่ยอ๋อนี่ไงโทเนียกับแอนทอนเนี่ยอะไรวะแอนอ่านอะไรกันแน่เนี่ยโทเนียเนี่ยอ่านออกแต่อันนี้แอนทอนเหรอ
ああ、テウセルとの約束もあるしな。
ฮอร์มอนมันเหมือนใส่มงกุฎอะไรสักอย่างเนี่ยในบนหัวมัน
<laughs> テウセルもきっと楽しみにしてるよ。ああ、楽しみだな。君たちとスネージナヤで会う日が。
นี่จ้าอันทอนเออจบเรียบร้อย ตอนนี้ก็จอยกันได้แล้ว